มาต่อกันที่ตัวใบงานที่ห้า นะครับ ในใบงานที่ห้าจะเป็นเรื่องของตัวแปรนะครับ หรือ variable เนาะโดยกิจกรรมของเราก็จะมีสองส่วนนะครับ ในวันนี้ครูจะเฉลยในส่วนของ อากิจกรรมที่หนึ่งเนาะแนะนำในกิจกรรมที่หนึ่ง ส่วนกิจกรรมที่สอง ถ้านักเรียนมีคอมพิวเตอร์ นะครับ หรืออุปกรณ์ iPad ต่างๆ แท็บเล็ตก็ สามารถลองเขียนโปรแกรมนะครับ ตามตามไปดูได้เนาะขั้นตอนค่อนข้างละเอียดนะครับ ในส่วนนี้จะให้นักเรียนได้รู้จักตัวแปรเนาะตัวแปรคืออะไรนะครับ ตัวแปร เปรียบเสมือนอะไรในชีวิตประจำวันเนาะ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ให้เราแบบเห็นภาพเป็นแบบรูปธรรม เลยเนาะตัวแปรก็จะเป็นกล่องนะกล่องสี่เหลี่ยมกล่องพัสดุเนี่ย สักกล่องหนึ่งนะครับ เอาไว้ กล่องมันก็จะมีหน้าที่เอาไว้ใส่ของเนาะเราก็จะใส่ของต่างๆลงไปในกล่องนะครับ เช่นอย่างในรูปตัวนี้นะครับ มีกล่องกล่องหนึ่งนะครับ ติดป้ายชื่อเนาะ ป้ายชื่อไว้ว่าสกอร์ นะครับ การตั้งชื่อนะการตั้งชื่อ ทำไมเราต้องตั้งชื่อตัวแปรให้สื่อถึงความหมาย นะครับ เพราะว่าในการเขียนโปรแกรม เนาะตัวแปรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแบบในใบความรู้ในกิจกรรมที่เราทำกันนี้ นะครับ มันจะมีตัวแปรเนี่ยมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้น การตั้งชื่อตัวแปรให้สื่อความหมายก็ เพื่อที่จะให้เนี่ยเวลาที่เราตรวจสอบโค้ดนะครับ ตรวจสอบการทำงานของมัน เราสามารถรู้ได้ว่าตัวแปรนี้มันบรรจุอะไรอยู่ หรือว่ากล่องกล่องนี้ถ้าเปรียบเทียบเนาะกล่องนี้ใส่อะไรอยู่ ก็แปะป้ายชื่อให้มันสอดคล้องกับ ของที่ใส่ในกล่องนะครับ อ่าทีนี้ในส่วนของข้อสองนะ ข้อมูล นะเป็นเรื่องของพื้นฐานของข้อมูลนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เราจะ มาทำความรู้จักกันสองส่วนก็คือส่วน integer กับ string เนาะทีนี้เรารู้แล้วตัวแปรเปรียบเสมือนกล่อง กล่องมีป้ายติดชื่อนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นมันจะมีฟังก์ชันพิเศษเนาะกล่องกล่องนี้ก็คือมันจะรับข้อมูลได้ นะครับ หรือว่าเราต้องกำหนดให้กล่องเนี้ย มันใส่อะไรได้บ้างเนาะเช่นถ้าเรากำหนดกล่องกล่องนี้ ให้ใส่จำนวนเต็ม นะครับ เราก็ต้องกำหนดให้มันเป็นกล่องที่ ใส่ได้เฉพาะ integer โดยคำสั่งที่ใช้ก็จะเป็น int เนาะ my age เท่ากับ สิบห้า อันนี้คือเหมือน กล่องตัวนี้นะเก็บตัวเลข สิบห้า เนาะ มองปุ๊บรู้เลย สิบห้า นี่คืออะไร อายุใช่ไหม เพราะว่าเราตั้ง ชื่อกล่องนะครับ ให้มัน ให้มันสอดคล้องกับข้อมูลที่อยู่ด้านในเนาะ อ่ากล่องที่สองตัวอย่างครับ กล่อง string นะครับ ข้อความหรือตัวอักษร เนาะ ใช้สำหรับเก็บข้อความหรือตัวอักษรนะ กล่องกล่องนี้เก็บได้เฉพาะตัวอักษร เราคำสั่งในการกำหนดค่านะครับ สร้างกล่อง string ชื่อว่า my name นะครับ แล้วก็คำว่าเท่ากับ เท่ากับหนึ่งครั้งคือการกำหนดค่านะ ทบทวน ถ้าเท่ากับสองครั้งหมายถึงการเปรียบเทียบนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ การกำหนดตัวอักษรจะต้องอยู่ในเครื่องหมาย double quote นะครับ กล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บชื่อใช่ไหม เพราะชื่อตัวแปรนี้สื่อความหมายเลยนะครับ มาดูต่อมานะครับ การสร้างตัวแปร นะครับ สมมุตินักเรียนจะสร้างตัวแปรมาเก็บคะแนนของเราเนาะ คะแนนเป็นจำนวนเต็มเนาะ เราก็ต้องขึ้นต้นด้วยชนิดข้อมูลนะ ชื่อตัวแปร ค่าเริ่มต้น นะ คือกำหนดค่าเริ่มต้น int นะครับ integer my score เท่ากับศูนย์เนาะ กำหนดค่าเริ่มต้นให้เท่ากับศูนย์นะ ข้อสี่นะ นอกจากเก็บข้อมูลนะครับใน ในตัวมันแล้วเนี่ย มันยังสามารถเอาข้อมูลที่มันเก็บเนี่ยมาคำนวณได้ ทางคณิตศาสตร์เนาะ เช่นเราสร้างตัวแปรชื่อ อความกว้างนะครับ แล้วก็ความยาว เนาะ เราเอามาคูณกันได้นะ โดยใช้คำสั่ง ทางคณิตศาสตร์เนาะ ใช้ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ นะครับ ก็ integer สร้างกล่องไม่กล่องเลยนะครับ ชื่อว่า area มา เก็บค่านะ แล้วกำหนดค่าให้มันเป็น กล่อง ความกว้างคูณกับความยาวเนาะ ค่าที่ได้ก็จะมาเก็บไว้ในตัวแปร area นะครับ สำหรับกิจกรรมที่สองนะครับ ถ้า ใครสะดวกปฏิบัติตามก็ได้เนาะ ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ หรือว่า ปฏิบัติตามแล้วเกิดปัญหานะ ก็เดี๋ยวทักมาสอบถามส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ย ก็จะครอบคลุมแล้ว ครอบคลุมข้อ คำถามในข้อสอบแล้วนะครับ ถ้าเราทำความเข้าใจเนาะ ส่วนกิจกรรมที่สอง นะครับ ในส่วนของนักเรียนที่เรียนวันจันทร์และอังคารเนี่ย เนื่องจาก โรงเรียนของเรานะ จัดกิจกรรมติว ติวโอเน็ตให้นักเรียนเนาะ นักเรียนก็จะ เรียนล่าช้าไปกว่าเพื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ ส่วนใบงานนะครับ สามารถปริ้นเฉพาะกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ย มาเขียน แล้วก็แม็กเข้าสมุดของเราเนาะได้นะ ขออนุญาตนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากสอบเราก็ เอามาส่งกัน นะ สำหรับใบงานที่เท่าไหร่เนี่ยที่ห้านะที่ห้าก็จะจบเท่านี้นะครับครบถ้วนนะครับ